ซาเลมมิสซิสแบร์จากอัลมาตีคาซัคสถานนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะ เดินทางไปที่จุดชมวิวนะครับ ที่สูงที่สุดในอัลมาตีนะครับ เราจะสามารถเห็นวิวของอัลมาตีเนี่ย ได้ 360 องศาเลยนะครับ เขาบอกว่าให้ไปช่วงเย็นๆ จะเหมาะกว่า แล้วตอนนี้เนี่ยผมจะต้องการที่ จะเดินทางโดยนี่ครับ รถเมล์นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะต้องจ่ายตังค์ยังไงอะเดี๋ยวก่อนนะ ของผมรถ สายที่ 20 อ้าว เวนคันนั้น สายที่ 25 กับ 19 นะครับ ไปแล้ว เอาไม่เป็นไร มาทุกๆ 10 นาทีนะครับ เห็นไหมนี่ 25 หรือ 19 นะครับเดี๋ยวรอก่อน เราก็ต้องทำตัวเป็นคนท้องถิ่นนะครับ เพื่อที่จะใช้ชีวิตแบบคนท้องถิ่นที่นี่เนาะ แล้วที่นี่เนี่ยผมก็พาทุกคนมาเที่ยวได้หลายตอนแล้วเนาะในคลิปเนี่ย ครั้งนี้เนี่ยก็จะพาขึ้นเขาไปบ้างเพื่อที่จะไปดูวิว ผมก็ยังไม่ได้เห็นวิวเต็มเต็มตานะครับ เพราะว่าถ้า search ดูรูปจากอินเทอร์เน็ตเนี่ย เราจะเห็นเมืองเขาและฉากหลังเนี่ยเป็นภูเขา แล้วก็จะมียอดปกคลุมจะเป็น หิมะปกคลุมบนยอดภูเขานะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูซิว่าเราจะได้เห็นแบบนั้นหรือเปล่านะ มาแล้วครับ รถ ของเราไปคันนี้แหละ ขึ้นตามเขาไป นั่งไป 10 สถานีนะครับ ตอนแรกอ่ะคือผมจะนั่งรถแท็กซี่ไปนะครับ เสียเงินประมาณ200แล้วผมไม่รู้ว่าอันนี้เสียเงินเท่าไหร่ <laughs> แต่เดาว่านะ เทียบกับ ค่ารถไฟใต้ดินเขาอะอันนั้น100 เทงเก้นะ หรือประมาณ8 บาท มันก็คงไม่น่าจะแพงมากนะ ก็คนไม่เยอะนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงแล้วอะ คนไม่เยอะเลย รถติดด้วยนะเนี่ยวันเนี้ย ดูสิ เห็นไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ที่ผมอยากจะบอกเลยนะครับ ที่อัลมาตี้เนี่ย ผมชอบเมืองเขาอย่างแรกๆเลยคืออะไรรู้ไหม ต้นไม้เยอะมากๆนะครับที่นี่ เนี่ยทุกคนลองดูสิ ว่าต้นไม้มันเยอะขนาดไหนทุกที่เลยนะ ทุกถนนเราเวลาเราเดินเนี่ย เราจะอยู่ใต้เงาร่มไม้นะครับ มันทำให้เย็นสบาย และยิ่งตอนนี้อากาศเย็นๆเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าเดินแล้วสบายมาก ตอนนี้อากาศนะครับ ประมาณ 22 องศามั้ง เดี๋ยวดูก่อน 21 องศานะครับ ตอนนี้ แดดไม่ออกมาประมาณ 3 วันแล้วนะ <laughs> ผมก็ต้องคอยเช็คแผนที่ไปตลอดทางนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว จะหลง แล้วเดี๋ยวผมจะต้องไปขึ้น เขาเรียกว่าไง กระเช้าต่อขึ้นไปบนเขานะครับ เพราะว่าบนเขาเนี่ยความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,100 กิโล เฮ้ย 1,100 เมตร จากระดับน้ำทะเลนะ เดี๋ยวผมต้องคอยสังเกตดูด้วยว่าเขาจ่ายเงินกันยังไง เพราะว่าเหมือนเขาจะมีเป็นบัตรนะครับ ไว้คอยแตะ แต่ผมเป็นเงินสดอะไม่รู้ว่าใช้บัตรจ่ายได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมต้องคอยสังเกตการณ์ก่อน ดูซิเขาจ่ายค่ารถกันยังไงอะ เห็นปะ แอบส่องดูก่อน อ้าวเขาไม่จ่ายค่ารถกันเหรอ เฮ้ยเขาไม่จ่ายค่ารถกันอ่ะ เอ้าแล้วจ่ายค่ารถยังไงอ่ะ เขาลงกันไปเลยอ่ะ ผมงงนะเนี่ย เฮ้ยเขาลงกันไปเลยเขาไม่หรือว่าเขาสแกนจ่ายวะอ๋อนี่ไงน่าจะสแกนจ่ายจริงด้วยดูดิเดี๋ยวผมลองสแกนก่อนไม่รู้คืออะไร นี่เห็นไหม รถเมล์เขาใช้ระบบสแกนจ่ายจริงๆด้วยอ้าวแล้วเรา ไม่ใช่คนที่นี่เราจะจ่ายยังไงวะ เดี๋ยวผมโหลดแอปก่อน อ้าวเวนเป็นภาษาคาซัคอีกเวนละแล้วผมจะจ่ายยังไงวะเนี่ยค่ารถเราลองเดินไปดูก่อนไม่รู้ว่าจ่ายยังไงนะครับ ผมสมัครไม่ได้อะเนี่ยเวนเลยจ่ายไม่ได้เดี๋ยวลองไปดูตรงคนขับแล้วกัน Hello this Okay one one นะ โอเคโอเคโอเค ซักไหม จ่ายเงินสดได้ตกใจหมดเลยเกือบไปละ นี่เห็นข้างบนป่ะที่มันจะเป็นเหมือนรางนะครับ มีรถเมล์ธรรมดากับรถรางข้างหน้าหนูเห็นป่ะมันจะมีอะไรยื่นๆมา อ่ะถึงละ โอ้นี่ดูดิตรงนี้เขายังไม่เปิดประตูเลยต้องไปจอดตรงป้ายเห็นไหมแต่คันนี้เขาเปิดนะ เออดีไว้เขายังไม่ยอมเปิดประตูเลยต้องรอถึงป้ายจริงๆแต่ก็แล้วแต่คันนะคันนี้เปิดก่อน เห็นไหมเหมือนที่ผมบอกไหมครับว่าที่นี่เนี่ยต้นไม้เขาเยอะมากๆเลยนะ เดินไปตรงไหนก็มีแต่ต้นไม้นะครับโอ้โหชอบมากอันนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากจะบอกก็คือที่นี่นะครับ คนรัสเซียเยอะมาก เยอะมากๆอ่ะ จนบางทีผมไม่รู้ว่าคนไหนคนรัสเซียหรือว่าคนคาซัคแล้วก็อย่างบางทีที่ผมไปซื้อของเนี่ยผมจะกดเป็นภาษาคาซัคใช่ไหมส่วนใหญ่เขาบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นภาษารัสเซียก็แสดงว่าเขาเป็นคนรัสเซียนะครับ อ๋อ วันนี้เมฆเยอะนะครับ ตรงทางเข้านี่นะครับก็จะมีรูปปั้นนักกวีชื่อดังนะครับ บุคคลท่านนี้เป็นบุคคลสำคัญนะครับของอัลมาตีนะเพราะว่าเป็นนักกวีชื่อดังแล้วก็นักแต่งเพลง composer อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเขาได้รับการยกย่องมากๆเลยนะครับในคาซัคสถาน ก็รูปปั้นเขาจะอยู่ตรงนี้ตรงทางเข้าของ ที่เรากำลังจะขึ้นไปเลยนะครับ Kok Tobe เห็นไหมอ่านเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ เพราะว่าภาษาคาซัคเราก็อ่านไม่ออกนะครับเนี่ยขนาดนี้เราอยู่แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ผมยังไม่เห็นนักท่องเที่ยวเลยสักคนนะเอาจริงๆมีแต่แบบชาวบ้านนะครับที่เขามาพักผ่อน มานั่งเล่นนะครับตรงที่ลานนี้ นี่ดูสิ โอ้แล้วทำไมน้ำตรงนี้มันเป็นสีเขียวๆอย่างนี้วะเนี่ย สีเดียวกับกระจกเลยเห็นปะหรือว่ามันสะท้อนกระจกวะ เฮ้ยไม่ใช่อ่ะฝั่งนี้มันก็เขียว อ๋อนี่ไงมีนักท่องเที่ยวอยู่เว้ยคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ตรงนี้มีโรงแรมด้วยเว้ยโนโวเทล ดูสิ อยู่ตรงด้านหน้านี้เลย โอ้โหคิวเยอะเหมือนกันนี่หว่า เห็นปะ ผมนึกว่าจะไม่ค่อยมีคนนะเนี่ย ด้านหน้าก็มีร้านขายไอศกรีม ผมซื้อน้ำก่อนดีกว่า Yes.
YouTuber?
Yes.
What's your channel?
Wepergee.
Wepergee.
Yes. Wepergee.
Ah, thank you.
Are you from here?
No, India.
Oh, India. Okay, nice to meet you.
Nice to meet you.
<laughs>
You're from?
Thailand, Thailand, Thailand.
Ah.
Yes. เดี๋ยวผมดูค่ารถด้วย เมื่อกี้ ค่ารถเท่าไหร่วะ นี่เขาทอนผมมาเท่านี้นะ ผมให้ไป 1,000 นะครับ 500 200 อ๋อ ค่ารถ 16 บาท <laughs> ราคาโคตรถูก Excuse me, can I have a bottle of water?
1 liter, half liter.
A small one.
Okay. Only one?
นี่ Yes, only one. เมนูเขาก็มี โอ้โห แต่ไม่มีภาษาอังกฤษเลยดูสิ เห็นไหม เออ แล้วนักท่องเที่ยวเขาจะไอ้นี่ได้ไง พอๆกับจีนเลยนะ How much?
400 tenge.
โอเค รักแมทขวดละ400นะครับ 8 4 30 บาท เดี๋ยวผมซื้อขึ้นไปก่อน ไม่รู้ว่าข้างบนมีอะไรบ้างนะ ก็ซื้อไปก่อน ได้คิวเข้าพอดีเลยเหรอ เออ ไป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  จากที่ผมดูมานะครับ ค่ากระเช้าเนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณ 320 บาทนะครับ ไปกลับ ประมาณนั้น ส่วนใหญ่ก็เป็นครอบครัวนะ เห็นไหม พาเด็กกันขึ้นไปเที่ยวเอาเวนไม่มีภาษาอังกฤษอีก เราจะซื้อได้ไงวันนี้ มาแซงคิวอีกคนข้างๆ นี่
One adult, one
This.
Observational upstairs.
Yeah.
Here cable car tickets.
อ๋อ and the upstairs. โอเค โอเค card ไปกลับนะครับ ประมาณ 500
Don't lose ticket.
โอเค I go here. 6,000 เทงเก้นะครับ ประมาณ 500แหละ 480 บาท เดี๋ยวผมต้องเก็บตั๋วไว้ดีๆ เดี๋ยวหาย <laughs> กลับไม่ได้ วันนี้วันอังคารนะครับ คนยังเยอะเลยอ่ะ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี้ผมคิดว่าคนน่าจะเยอะกว่านี้เยอะเลย กระเช้าหนึ่งได้ 8 คนนะครับ นี่ อ๋อ นู่นไง มองเห็นภูเขาแล้ว ตรงนู้นเห็นปะนู่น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  แต่ว่าเมฆมันบังนะครับ เออ ภูเขาอยู่ตรงนู้นอ่ะ แต่เรามองไม่เห็น อ๋อ นี่ไง เห็นปะ แล้วส่วนใหญ่นะครับ ผมเห็นหลาย ๆ ประเทศเนี่ย เขาก็จะมีการให้เราขึ้นกระเช้าแบบเนี้ย คล้ายๆ คล้ายๆกันเลยทุกประเทศเลยนะที่ผมไป เนปาลก็มี อินเดียก็มี เออ มีหลายที่เลย แล้วบรรยากาศมันก็จะคล้ายๆกันนะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นก็มี แต่ญี่ปุ่นนะผมขึ้นเป็นแบบรถเขาเรียกอะไรนะ รถลาก รถกระเช้า <laughs> เออบอกไม่ถูก อ๋อ นู่นเขามีจุดขึ้นไปดูวิวด้วย เหมือนแบบเป็น tower อะไรสักอย่างเห็นไหมนู่น
Күшті, ал Almaty қандай күшті.
นี่ ตรงนี้นะ ไม่มี
Жақсы
คนต่างชาติเลยอ่ะ คือเที่ยวง่ายสบาย แต่ก็ติดตรงภาษานะครับ เพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษกันไม่ค่อยได้เลยที่นี่ นึกสภาพเหมือนเราเที่ยวจีนอ่ะ อุ้ยหูเริ่มอื้อแล้วตอนนี้
Мынау Әл Фараби.
เออ หูอื้อไปแล้ว
Болады одан кейін.
นี่ดูวิว โอ้โห ดูสิเห็นไหม
Біз отырдық қой.
อ๋อ สวยสวย ดูดิ
Иә.
อากาศไม่ดีเลยอ่ะ ผมมาเนี่ย
Қозғалма.
แต่จริงๆ ตอนนี้มันหน้าร้อนเขาแล้ว แต่ว่าไม่รู้ทำไมว่าฝนมันตก แล้วดูบนยอดเขาอ่ะ จริง ๆ มันจะต้องมีหิมะอยู่ด้านบนนะครับ แต่ตอนนี้คือมันร้อนไง ไม่มีแล้วนู่นแถวๆนู้น ขึ้นไปแล้ว จะถึงแล้ว
From Philippines?
No, Thailand.
Thailand.
Yes, you are
You like it?
Kazakh.
Yes.
I like it. I like it. <laughs>
You alone?
Yes. I'm alone. <laughs> ข้างบนเขามีเหมือนแบบสวนสนุกเล็ก ๆ นะครับ น่าจะของเด็กกันแหละ
Августе планируем ақшаларды реттеп.
ดูสิ นะ ถึงแล้ว อ่ะ ดูสิข้างบนจะมีอะไรบ้าง อย่าบอกนะว่ามีแค่นี้ อ๋อ แต่ส่วนใหญ่เป็นแบบสำหรับเด็กอ่ะ อ๋อ อันนี้ขึ้นไปดูวิวนะครับ แล้วตรงนั้นเราขึ้นได้ป่าวะ tower ตรงนั้น น่าจะได้นะ อ๋อ เป็นของเด็ก อ่ะ เดี๋ยวลองเดินไปดูก่อน นี่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อตั๋วขึ้นชิงช้าสวรรค์นะครับ ต้องมาซื้อตรงนี้ เดี๋ยวผมดูราคาก่อนว่าเท่าไหร่ อ้าว เวรไม่มีภาษาอังกฤษอีก อ๋อ นั่นไงมี200กว่าบาทนะครับ ถ้าเราขึ้น แล้ว tower ตรงนั้นอะขึ้นได้ปะอ๋อ ได้สิ เห็นคนเดินไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินไปดูกัน มันเหมาะสำหรับเด็กกับครอบครัวมากๆเลย ดูสิ ลองดูสิว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่200กว่าบาทเหมือนกันเดี๋ยวมาดูวิวตรงนี้กัน นี่ มีช่างภาพนะครับ เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ อ๋อ นี่ไง ร้านถ่ายรูป ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมไปดูดิ อ๋อ จะมีเป็นแบบนี้เนี่ย นี่150 140อันนี้ประมาณ180อ๋อ ก็ได้รูปเลยนะ ตรงนี้น่าจะเป็นบาร์นะครับ ก่อนหน้านี้เห็นไหม แต่ว่าเขาปิดไปแล้ว เหมือนเป็นไม่ใช่บาร์หรอก เออ เป็นแบบ จุดให้เดินเล่นนะครับ เห็นไหมมีถนนด้วย อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันเป็นบ้านกลับหัวนะครับ ดูดิ สำหรับเด็กทุกที่เนี่ย น่าจะประมาณราคา200นะผมเดา ดู เสียตังค์ไหม น่าจะเสีย เนี่ยบ้านกลับหัว เดี๋ยวเราเดินไปดู tower ตรงนั้นดีกว่า อ๋อ ตรงนี้เป็นร้านอาหาร เออ มันเป็นเหมือน <laughs> สวน สำหรับครอบครัวนะครับ พาลูกอ่อนมาเที่ยว นั่นแหละ ไม่ค่อยเหมาะ กับนักท่องเที่ยวอย่างผมสักเท่าไหร่นะ แต่ก็พามาแล้วมันเป็นจุดชมวิวเดียวนะครับ ที่เราสามารถดูวิวของเมืองอัลมาตี้ได้ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นมาดูหน่อยก็ไม่เสียหาย ไม่รู้เขาขายอะไรกัน เดี๋ยวเราลองไปดูดูด้วย อ๋อไอติมเห็นเนาะนั่นน่ะ นี่ผมไม่รู้ว่าจะเลือกกินเป็นอันไหนนะเนี่ย ดูเป็นอันที่มันเหลือน้อยๆแล้วกันแสดงว่าขายดี มีสตรอเบอรี่กับอันนู้นนะครับ นั่นน่าจะคาราเมลปะ เอาอะไรดี เอาคาราเมลดีกว่า เนี่ยที่เหลือน้อยๆเลย อ๋อมีวานิลาด้วยนี่หว่า ประมาณ 80 บาท ประมาณนั้น What is this one? Caramel?
Соленый карамель.
Yeah, this one. With this.
One scoop.
One scoop.
919 tenge.
Okay, yes. 990 นะครับนั่นแหละประมาณ 80 บาท 1 โคนนะครับ แบบนี้ นะเดี๋ยวเราเอาเป็นอันนี้ คาราโอ้โห ดูดิ เหนียวมากเลย น่าจะเป็น 500 แคลได้มั้งเนี่ย ว้าว Pay here. โอเค <laughs> บักบัก ได้ละ แต่คิดดูมันน่าจะหวานมากๆเลยนะเนี่ย อือหือ หวานมาก หวานเบาหวานขึ้นอ่ะบอกเลย แต่อร่อย เนื้อไอติมคาราเมลเนี่ยคือมันหนึบมากเลยนะ ดูเวลาผมงับมันนะ อือหือ มันหนืดจริง ขึ้นมาเที่ยวบนนี้นะ ประมาณ 1,000 บาท ประมาณนั้น ค่ากระเช้าขึ้นมาก็500แล้วนะครับ ค่าชิงช้าสวรรค์อีก300แต่ผมจะขึ้นดีไหมวะ เดี๋ยวเดินไปดูข้างหลังก่อนแล้วกัน tower นั้นนะนี่เที่ยวในเมืองนะ ไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่ามีพวกร้านคาเฟ่อะไรเงี้ยน่านั่งเยอะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะครับ มากกว่าการมาเที่ยวนะที่นี่ ตายแล้ว วันนี้ผมลืม ไปซื้อตั๋วรถไฟนะเนี่ย เวรกรรม ลืมสนิทเลย ต้องเปลี่ยนเมืองนะครับ ลืมซื้อตั๋วรถไฟ แล้วดูนะ ฝนมาอีกแล้ว จะเที่ยวอะไรได้ ดูดิข้างบน โอ้โห my god เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนนะครับ ไปตรงไหนดี แผนที่เขาจะมีอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อ มีสวนสัตว์ด้วยเหรอ นี่มาดูแผนที่กัน นี่เราอยู่ตรงนี้นะนี่ เมื่อกี้มาตรงนี้ อ๋อ นี่ไง อ๋อ มันไม่มี tower เหรอ tower อยู่อีกที่หนึ่งนี่หว่า เอาไปเดี๋ยวไปดู อ๋อ มันขับรถขึ้นมาได้ด้วยนี่ เห็นไหม 34 นะครับ อันนี้คือลานจอดรถนะเนี่ย เอาไปไปดูกัน เออ มันเป็นเหมือนสวนสนุกจริงๆแหละที่เนี้ย อันนี้เป็นห้องบ้านภาพลวงตานะครับ นี่มีคนถ่ายรูปแอบถ่ายนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็ จะเอารูปเนี่ย ไปปริ้นแล้วก็วางไว้หรือเปล่า เหมือนที่บ้านเรานะครับ ลองเข้าไปข้างในนี้ไหม ซื้อตั๋วตรงไหนวะเนี่ย ดูสิ สำหรับเด็กหรือเปล่าวะ ดูน่าจะสำหรับเด็กแหละ How much?
One person 1,500.
โอเค Is it big?
Yes.
Big.
Yes.
โอเค อ่ะ เขาให้ใส่ถุงมือแบบนี้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าของเด็กหรือเปล่านะครับ เราก็เข้าไปดูกัน <laughs> อ๋อเนี่ยเขาเข้าไปตามลูกแล้วเขาให้ใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาไปจับกระจกเขาเนี่ย มันจะเป็นรอย เอาเฮ้ยเนี่ยผิดทางแล้วเห็นไหม เขาเข้าไปทางไหนวะ ไปทางไหนวะเนี่ยงง อ๋อ อ่ะ โอเค ก็เล่นเป็นเด็กนะครับวันนี้ <laughs> ขอย้อนวัย1วัน เพราะว่าห้องมัน น่าเข้ามากเลยอ่ะ เออ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้เราเดินตรงไปได้ เอ้ย เอาไม่ใช่ เห็นปะ อือหือ มันหลอกตาจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย ยังไงจะชน เดี๋ยวก่อน เอาชิปและชิป โอ้ย โอ้ย งง เดี๋ยวก่อน งง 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 ดูซิว่าผมจะออกได้ไหมเนี่ย มันหลงทางไปแล้วนะ เวรกรรมแล้ว เอา อ๋อ นี่ไง ไปตรงนี้ปะวะ นี่ผมต้องข้าม ตายแล้ว เออ ใช่ใช่ นี่แหละ เอา อือหือ เอาไม่ใช่ นี่มันทางเข้า ออกไปตรงไหนวะเนี่ย มันต้องไปออกอีกทางนึง โอ้ ดูสิ อ่ะ โอเค โอ้ย มึน หาทางไปไม่เจอนะครับ โอ้ย ตายแล้ว ไปตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไง มา โอ้ย มันงงจริงๆนะเนี่ย อ๋อ นู่นไงเห็นแล้ว เห็นทางออกแล้ว อ่ะลองเข้าไปดูใช้เวลาประมาณ 3 นาทีได้ปะ อ๋อ นี่เห็นแล้วนู่นเห็นคนอยู่ตรงนู้นเห็นไหม เสร็จเรียบร้อย good เนี่ยผมเข้ามานี้แล้วผมรู้สึกมีความสุขนะ เพราะว่าเหมือนกับตอนที่ผมไปที่เวียดนามนะครับ ก็ไปเล่นสวนสนุกคนเดียวเนาะ อยากจะบอกว่าการทำอะไรคนเดียวเนี่ย ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มั่นใจกับการทำอะไรคนเดียวเราต้องหัดนะครับ แรกๆผมก็อาย แต่หลังๆนี่รู้สึกว่าชีวิตเรามีครั้งเดียวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะตายตอนไหนหรือว่า จะจากโลกนี้ไปตอนไหน ทำอะไร ทำให้มันสุดแต่ก็ต้อง คอยนึกถึงความปลอดภัยไปด้วยนะครับ ก็อย่าไปแบบ extreme condition จนเกินไป อ้าว ฝนตกเวร อ๋อ นี่เขามีนี่ด้วยดูดิ โอ้โห มาที่นี่หมดหลายอย่างแล้วเนี่ย เห็นปะ อันนี้ผู้ใหญ่เล่นแล้วครับ ไม่ใช่เด็ก อ๋อ ราคา 300 บาท โอ้ย มีหน้าผาด้วยดูดิ นี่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  โอ้ยเก่งเว้ยเด็กคนนี้ดูดิ ขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย นี่อ้าวร้องไห้เลย ลูกใครเอ่ย แล้วก็ปล่อยลูกร้องไห้อย่างนี้เนี่ยนะ เวรกรรม เออ คนที่นี่นะ บอกเลยว่าแปลกๆ เขาชอบแบบหงุดหงิดง่ายอ่ะ คนที่เนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรกัน ผมเนี่ยหลายรอบแล้ว ขึ้นรถเหมือนคล้ายๆ Grab บ้านเราอ่ะ แต่ว่าเป็นรถแท็กซี่ออนไลน์นี่แหละ คือเมื่อคืนเนี้ย ผมออกไปข้างนอกมาแล้วใช้รถแท็กซี่ออนไลน์ใช่ปะ แล้วฝนตก ผมบอกให้ไปส่งหน้าโรงแรม ทางเข้าโรงแรมอยู่ตรงนู้น บอกให้กลับรถไปหน่อย เขาก็ทำท่าแบบไม่พอใจเลยแบบ หงุดหงิดอะ ผมก็เลยบอกว่า <laughs> ไม่ยอมอะ ก็ต้องกลับรถให้ แล้วพาไปส่งที่หน้าโรงแรม แล้วพอกลับรถมานะ เขาก็จอดให้ผมลงตรงหน้าซอย ซึ่งมันจะต้องเดินเข้าไปอีก แล้วฝนตกหนักมากอะ โอ้ ผมนี่เซ็งเลย แล้วไม่ใช่คันเดียวนะ หลายคัน ไม่รู้คนที่นี่เขาเป็นอะไรกัน หงุดหงิดง่ายมากๆเลย โอ้โห มีรถบัมป์ด้วยอะ ดูดิ อันนี้คนโตก็เล่นได้นะครับ 150 นะครับ ทุกอย่างที่นี่เนี่ยราคาประมาณ 150 บาทนะ ต่อการเล่น 1 ครั้งนะครับ นี่แหละจุดหมายของผมนะครับ จะขึ้นไปข้างบน ใช่ตรงนี้หรือเปล่าวะ ใช่ป่ะเนี่ย น่าจะใช่แหละ นี่มาดูวิวกัน อ๋อ เอ้ยมันขึ้นไม่ได้อะตรงนั้นนะมันต้องไปขึ้นตรงไหนวะเนี่ย มันน่าจะไม่ใช่ที่ขึ้นไปดูวิวป่ะ ดูสินะ ขึ้นตรงไหนก็ไม่รู้ ตรงนี้น่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ ที่นี่มันเป็นเมืองคล้ายๆ ถ้าใครเคยดูคลิปเกี่ยวกับพวกเชอร์โนบิลนะ ความรู้สึกมันจะไปทางนั้นอะตอนแรกผมคิดว่าเป็นมันเหมือนยุโรปสมัยเก่า แล้วก็กึ่งๆโซเวียต นั่นแหละเหมือนเลย สภาพบ้านเมืองของเขาเนี่ย เรื่องของสถาปัตยกรรมก็ยังไม่ได้พัฒนาอะไรให้มันทันสมัยใหม่ขึ้นนะครับ ก็ยังจะเป็นในยุคแบบนั้นอยู่ แต่ก็ถือว่าสวยเหมือนเราได้ย้อนยุคมา แต่ว่าความทันสมัยที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าไม่แพ้จีนครับ ดีมากๆ ผมชอบมากที่นี่ สะดวกสบายกับนักท่องเที่ยวมากครับ นี่ไง ตรงนี้นะครับคือสวนสัตว์ มีแต่ไก่ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูสวนสัตว์กันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไร มันไม่ใช่สวนสัตว์แล้วมันคือสวนไก่นะครับ นี่เห็นไหมดูดิ อ๋อแล้วไก่ตัวนี้เป็นขี้เรื้อนอีกเวรกรรม ดูสิ นี่มีนกกระจอกเทศออสเตรเลียด้วยนะครับ ดูมันนอนอยู่เห็นไหมนู่น เห็นปะนั่นน่ะ มันก็คงรำคาญนะเนาะ คนมากวนมันทุกวันนู่น ดูตัวข้างในก็มีเห็นปะ อันนี้กวางทั่วๆไปนะ มีกี่ตัววะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวโห แล้วมันอยู่สถานที่แค่นี้เนี่ยนะ แล้วมันโตแล้วเขาเอามันไปทำอะไรต่อ โอ้โห ตัวอ้วนนะเนี่ย เขาเลี้ยงดีอยู่นะ ดูดิ โอ้โห ตัวอ้วนตุ๊บเลย เออ นี้โอเคอะ เลี้ยงดี ปกติกวางพวกนี้มันจะตัวน้อยๆนะครับ แพะ ดูสิ โอ้เหมือนเลี้ยงผาเลยอะ เนี่ยมันยืนอยู่บนนี้ได้อะ ดูดิ นี่ก็แพะ เออ นั่นๆ มันจะชนกันเลย ดูสิ นั่น ดูมัน นั่น ห้าวซะด้วยไอ้นี่ ดูมัน เห็นไหม เนี่ย แต่เขาบอกว่ามันเป็นแพะนะเนี่ย เออ แพะอะไรทำไมมันน่ารักจัง ดูสิ ตัวมันน่ารักมากอะ น่าอุ้มมากเลย
อืม
สัตว์ประจำถิ่นคาซัคเลยนะครับ เออ แกะจริงๆด้วย แต่ว่าเขาเพาะเลี้ยงแกะพันธุ์นี้เพื่อที่จะเอามาทำเป็นพวกเสื้อขนสัตว์ต่างๆนะครับ เนี่ยดูสิ นี่ก็น่าจะเพิ่งตัดขนไป โอ้นี่ไง ลามะ ต้องระวังนะ มันชอบถุยน้ำลายนะไอเนี่ย ดูสิมันจะถุยน้ำลายผมปะ เดี๋ยวลองแกล้งๆใกล้ๆ <laughs> ไอสัตว์ชนิดเนี้ย มันกวนประสาทนะครับ มันต้องมีคนเคยโดนมันถุยน้ำลายมั้งแหละ มีตัวเดียวเองเหรอ เออมันนกหรือไก่เนี่ย มันเป็นสัตว์ ชนิดที่ผมยังไม่เคยเห็นนะ เนี่ยสวยมากเลยดูสิ สีมันสวยนะเห็นไหม โอ้โห นี่ผมทองไปย้อมผมร้านไหนมาจ้าคนสวย เห็นป่ะดูผมดิ <laughs> น่าดูผมดิ ไปทำผมร้านไหนมาเนี่ย กัดสีซะ โอ้แต่หางเขาสวยนะเห็นปะ เออเขามันสวยนะเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> <laughs> เด็กโดนกินผมซะแล้ว วันนี้ก็เป็นวันชิลๆนะครับ สบายๆ ทำตัวเหมือนคนคาซัคหนึ่งวันนะครับ มาเที่ยว สบายๆ แล้วก็ดูวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับ คนที่นี่เขาก็ชิลๆเนาะ ต่างคนต่างพาลูกพาหลานมาเที่ยว แล้วก็พาแฟนมาเดทกันก็มีนะที่ผมเห็น ข้างในนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ สัตว์ exotic ลองเข้าไปดูไหมว่าราคาเท่าไหร่ Hello? How much for the ticket here?
2,000 one person ticket.
Okay, yes. ค่าเข้า 200 เขาบอกว่าอย่าจับสัตว์นะครับ เราก็มาช่วยค่าอาหารแกนะ เจ้าลิงน้อยดูสิ โอ้ยทรงผมเท่มากเลยนะเนี่ย โอ้มีของเล่นด้วยอ่ะ โอ้ย เอาเสือมาอยู่แบบนี้เนี่ยนะ เวรกรรม เห็นแล้วก็สงสารมันอะ แล้วมันจะได้วิ่งได้อะไรไหมเนี่ย โอ้ ดูสิ ก็อยู่อย่างนี้เนี่ยนะ แต่ถ้าเอามันไปปล่อยมันก็คงไปอยู่ในป่าไม่ได้แล้วแหละผมเดา เพราะว่ามันน่าจะถูกเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแล้วแหละอุ้ยนี่ โอ้แต่เขาก็มีของเล่นมีอะไรให้อย่างดีนะเนี่ยดู อันนี้เสือ หรือแมววะ ผมเห็นมีคนเลี้ยงอยู่นะ ที่บ้านเราก็มีคนเลี้ยงนะเนี่ย แต่ตัวมันใหญ่จังเลย ดูสิ โอ้ เดี๋ยวดูเขาพรางตัว สีสวยเชียว แล้วดูตา ใครเขียนตาให้เอ่ย ไปทำที่ร้านไหนมาจ๊ะ นี่ครับวิธีการเล่น VR แบบแมนนวลนะครับ เห็นไหม <laughs> อ๋อกลัวกลัวกลัว <laughs> โอ๊ยกลัวกลัว กลัวจริงนะนั่นน่ะ เพื่อนก็ขำใหญ่ เด็กกลัวเลยนะครับเมื่อกี้ ยืนขำตั้งนาน น้องเขากลัวจริง <laughs> นี่นะครับเขามีแต่งชุด เป็นเหมือนชนเผ่าพื้นเมืองนะครับ ของคาซัคสถานเนาะ แล้วก็มีเหยี่ยวด้วยนะครับ หรืออินทรีวะน่ะ ตัวเบ้อเร่อเลยดูสิ มีทั้งตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ เห็นไหม มันมีขนสัตว์ที่เขาเอาพาด อ๋อ จิ้งจอกนะเนี่ย ดูดิ นี่ดู ที่นี่ก็เพลินนะครับ มาเดินดูชีวิต คนเมืองอัลมาตี้นะครับ ผมรู้สึกว่าที่นี่ไม่น่าเบื่อเลยนะ เดินดูชีวิตคนนะครับ แล้วก็เดินดูว่าวัฒนธรรมของเขาเนี่ย เวลามาเที่ยวพักผ่อนแบบนี้เขา ปฏิบัติตัวกันยังไงนะครับ ทีนี้เราก็จะได้เรียนรู้คนท้องถิ่น ที่นี่มากขึ้นนะครับ แต่จากที่ผมดูเนี่ยเขาก็คล้ายๆกับคนไทยเราเหมือนกันเนาะเขาจะไม่ค่อยเสียงดังโหวกเวกโวยวายสักเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้นะผมไปเข้าห้องน้ำมานะครับที่นี่มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเวลาเราเข้าห้องน้ำเนี่ยเราต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ100 เทงเก้หรือประมาณ8 บาทก็แปลกดีเนาะเพราะว่าเราเสีย ค่ากระเช้ามาใช้บริการแล้วแต่ยังต้องเสียค่าเข้าห้องน้ำเพิ่มอีก ค่าขึ้นชิงช้าสวรรค์เนี่ย230 บาท คนเดียวก็ได้สบายๆ ผมคิดว่าราคาพวกเครื่องเล่นต่างๆในนี้ก็ถือว่าแพงป่ะมันก็ไม่ได้แพงแต่ว่าอันเนี้ยผมว่ามันก็แพงนิดนึงน่าจะสักประมาณ150เนี่ยกำลังดี แต่ว่าอันนี้มัน230นะครับ ผมเนี่ยไม่ค่อยได้มา ถ่ายคลิปในเมืองแบบนี้นานแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นหลังจากที่ผมได้ไปเล่น เครื่องเล่นที่เวียดนามเนาะ น่าจะครั้งสุดท้ายที่เวียดนามเนี่ยแล้วก็มาครั้งนี้ แต่ว่าสิ่งที่ผมแปลกใจนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดานะ แต่ว่าคนเยอะคนเยอะมากเลยนะเนี่ยดูสิ ก็ถือว่าไม่หลงเหลงอะคือมีเดินตลอดเวลา อันนี้คือเย็นแล้วนะครับ คนบางตาไปบ้างแล้ว แต่ว่าตอนที่ผมมาตอนแรกเนี่ย คนเยอะเลยแหละ แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าที่นี่เนี่ยเขาเปิดถึงตี 1เลยนะ ถ้าใครอยากมาดูเมืองอัลมาตี้ตอนกลางคืนก็มาได้นะครับเขาก็แนะนำให้มาตั้งแต่ช่วงเย็นๆไปถึงค่ำนะครับ เราก็จะได้เห็นแสงสีของเมืองอัลมาตี้นี่มากขึ้นนะครับ แล้ววิวตรงด้านหลังที่เป็นภูเขานี่นะครับ เราก็ไม่ได้เห็นภูเขาที่มียอดปกคลุมไปด้วยหิมะเลย และอย่างหนึ่งหมอกมันบังด้วย นี่แหละก็เป็นกิจกรรมสุดท้ายที่ผมจะเล่นในคลิปนี้นะครับ ปกติเนี่ยผมจะไปยิงพวกปืนพวกอะไรด้วย แต่ว่า มันไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่ มันดูเหมือนแบบของเด็กเกินไป ก็คลิปในวันนี้ผมคงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ